เฮ้ย
ผมต่อครับ
เฮ้ยนิว
โอเคครับโอเค
เดี๋ยวเอาเอาเอา
D flip-flop ตัวนั้นนะครับ ผมต่อขา preset
เอาครับก็
ต่อขาต่อขา preset ลงกาว
ก็เป็นต่อมาจะเป็นไอซี
แล้วก็ต่อขา clear เข้า
อ่าเจ็ดสี่สามเก้าสามซึ่งเป็นไอซี
เข้าห้าโวลต์นะครับ
นับนะครับก็คือนับตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบห้า
นั่นหมายความว่า ขา preset จะ active
ก็จะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะผมก็จะต่ออ่าสวิตช์แทน
นะครับพอ active ปุ๊บแอล อี ดี ก็เลยไฟติดเลย แต่ว่าถ้าเกิดผมดึงขา preset ออก
clock นะครับ ก็มาดูกัน
แล้วผมมาต่อเข้าลงไฟบวก
อ่าหนึ่งและ
อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมต่อเข้าไฟบวก
สอง สาม
เสร็จแล้วผมต่อขา clear ลงกาว
อ่ะสี่นะครับแหมไฟไม่ค่อยชัดนะฮะ สี่
รู้สึกจะลำบากมากครับ อ่ะ
อ่าไปห้า
พอต่อลงกาวปุ๊บ มันก็เลยดับ โอเคนะครับ
หกนะฮะ
อ่านี่ต่อลงกาวแล้วเรียบร้อย นะครับ นี่คือการใส่ขา preset กับ
เจ็ด
clear ของ เจ็ดสี่ แอล เอ เจ็ดสี่ นะครับ ต่อมาเราจะมาดูกันว่าถ้าเกิดว่าผมใช้
แปด อ้าวไฟไม่ติด
D
เอาลองขยับดูครับ
และให้มัน clock อ่ะ จะเป็นยังไง
แก้บั๊กสดครับแก้บั๊กสด
อ่า
ขา D นะครับผมจะต่อเข้าไฟบวก
ลองเปลี่ยนหลอดดูแป๊บนึง
นี่คือสีดำคือขา D นะครับ ชึบ เสร็จแล้วขา clear ผมถอนออก แล้วเอามาเข้า ไฟบวกเหมือนกัน นั่นหมายความว่าขา
เรื่องถ่ายกู
D clear
เฮ้ย
นี่เป็นขา active
อะไรวะเนี่ย
ตอนนี้ D ต่อศูนย์อยู่นะครับ ต่อมาเราจะทำการ clock โดยใช้
ติดยังติดยัง
โอ้หลอดแรกไม่ติดจริงๆครับหลอดแรกไม่ติด
ขา preset กับ clear ของ D flip-flop อีกตัวหนึ่งนะครับ
ต่อดิต่อเลยต่อเลยต่อเลย
เราจะอันนี้คือขา
เก้าอ่ะ มันมันไม่ติดอ่ะ
เรียกเพื่อนมาช่วยแก้บั๊กหน่อยครับ
clear นะครับ อันนี้คือขา preset
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
นะครับ ผมจะทำการให้การเกิดสัญญาณ
เก้าเท่าไหร่หรอเก้า
clock คือเอาขา preset
สวัสดี Socialcam เป็นอะไรไฟเสียเหรอ
ต่อลงกาว
ไฟเสียครับซ้ายสุดเสียฮะ
งั้นเปลี่ยนเป็นแดงแดงไป ดูดีได้ไหม
อ่าฮ่าปิ๊กปอง
ขา preset ต่อลงกาว
โอเคครับต่อเลยครับต่อเลย
ไม่ต้อง อ่า
วี ซี ซี
อันนี้อะไรนะอันนี้อะไรนะอันนี้อะไรนะเก้าเก้าอ่ะ
โอเคครับ
ต่อลง วี ซี ซี
เก้า ไปสิบอ่า
อ่ะเรียบร้อย
ยาวสัก
ตอนนี้ครับสัญญาณก็จะเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วขึ้นมาโอเคนะครับตอนนี้ขึ้นมาแล้ว
สิบเอ็ดนะครับ สิบสอง
แล้วผมจะทำให้มันลง ผมก็ต้องเอาขานี้
สิบสาม
ขา preset ออกจากกาว
สิบสี่
แล้วนำขา clear
สิบห้านะครับแหม
ต่อลงกาวแทน
ติดหมดเลยครับโอเค เรียบร้อยครับ
เอาอีกทีหนึ่ง
อ่า ดับหมดแล้ว
แล้วขา preset
ขอบคุณครับ